สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเอาวิธีการปลูกต้นโตเกียวสโนว์มาฝากค่ะ มีวิธีการที่ทำให้ติดทุกกิ่งทุกต้นเลยนะคะ ปักชำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนไม่มีตายเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามมารับชมกันค่ะ สำหรับคนที่ชอบไม้ด่างนะคะ ต้นโตเกียวสโนว์ก็จะเป็นไม้ด่างอีกหนึ่งชนิดที่มีความนิยมสูงราคาแพง และที่สำคัญคือมันเป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ และนอกจากเป็นไม้ฟอกอากาศที่ปลูกในห้องนอนหรือที่ห้องตกแต่งบ้านได้แล้วนะคะ ยังเอาไปใช้ในการตกแต่งสวนได้ด้วย ต้นไม้ชนิดนี้จะมีความพิเศษก็คือมีสีหลากสีนะคะ หลักๆก็จะมีสามสีด้วยกันก็คือสีขาว สีชมพู สีเขียว แล้วก็ใบด่างๆค่ะ ก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างแบบ colorful เลยนะคะ สวยงามมาก สามารถเอาไปประกอบกับดอกไม้ได้เป็นอย่างดีเข้ากันมากๆเลยค่ะ วิธีการปลูกนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากด้วย แต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องรู้เทคนิคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคการปลูกแบบละเอียดละเอียดเลยค่ะ ปลูกแล้วติดแน่นอนไม่ตายเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะไปนำเถาของโตเกียวสโนว์ค่ะ เอามาสักหลายๆเถาหน่อยค่ะ เพื่อจะได้ให้เขาเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นลักษณะทรงพุ่มนะคะ จะได้ไม่หลงเหลง ก้อยก็เด็ดมาหลายๆอย่างเลยนะคะ หลายๆส่วนจะเป็นส่วนย่อส่วนเถาก็มีค่ะ มีหลายอัน จากนั้นเราก็เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาดูดน้ำมีความชื้นค่ะ ถ้าเราเก็บมาแล้วเราไม่ปลูกนะคะ ต้องแช่น้ำทันที ห้ามเอาวางไว้เด็ดขาดไม่งั้นเถาเขาจะแห้งแล้วก็ติดยากค่ะ พอเราแช่น้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเถาของเขาเนี่ยทำการขดเป็นวงกลมค่ะ วงกลมนะคะการขดเป็นวงกลมเนี่ยค่ะ จะช่วยทำให้เวลาที่เราปลูกลงดินแล้วนะคะ ตามข้อต่างๆ จะอยู่ใต้ดินแล้วก็ความชื้นค่ะ รากเขาจะออกบริเวณข้อนะคะ ยิ่งข้อเขาขดม้วนเป็นวงกลมระดับเดียวกันมากเท่าไหร่ รากเขาก็จะออกมาแผ่กระจายมากขึ้นนะคะ ดีกว่าเราปักแบบหนึ่งกิ่งโดโดลงไปในดินนะคะ รากที่เขาจะโดนดินก็จะโดนแค่หนึ่งข้อสองข้อเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราขดเป็นวงกลมเนี่ยมันจะอยู่เป็นกระจุกเลยค่ะแบบนี้ไม่ตายแน่นอนนะคะ พอเราขดเป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาปลูกนะคะ ในภาชนะที่มีดิน ใครไม่มีดินสามารถใช้ขุยมะพร้าวได้ ใช้วัสดุพวกพีชมอสก็ได้นะคะ ในการเพาะเนี่ยค่ะ ที่สำคัญก็คือนอกจากดินแล้วยังมีจานรองนะคะ ถาดรองสำคัญมากๆ ใครไม่มีสามารถใช้พลาสติกที่ได้จากการที่เราซื้ออาหารเอามาใช้ได้เลยนะคะ รองไว้เพื่อให้มีน้ำค่ะ พอน้ำกับดินมาเจอกัน แล้วก็ต้นไม้ที่ชอบน้ำแบบนี้รากออกเยอะมากๆเลยค่ะ ในคลิปนะคะ ก้อยก็จะค่อยๆขดให้เบามือค่ะ ขดแบบในคลิปเลย แบบนี้จากนั้นก็เอาวางลงในภาชนะเพาะค่ะ แล้วก็เอาดินที่เราเตรียมมานะคะ ปิดไว้ด้านบนด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ วางไว้ในพื้นที่ที่มีแดดร่มรำไรค่ะ ห้ามวางไว้ในที่แดดมากเกินไปนะคะ ต้นจะลวกค่ะ ประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะ ต้นเขาก็จะเริ่มโตดีนะคะ หลังจากนี้เราก็สามารถที่จะมองเห็นรากบริเวณด้านล่างได้แล้วนะคะ รากจะค่อยๆแผ่ขยายเต็มเต็มที่จริงๆก็ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ สามารถนำไปปลูกก็ได้ หรือจะนำไป ทำเป็นต้นไม้สำหรับจำหน่ายก็ได้นะคะ วิธีการง่ายๆแต่ได้ผลจริงมากๆ ซึ่งก้อยลองปลูกหลายๆวิธีการแล้ววิธีการนี้ทำให้ได้ต้นไม้ที่โตเร็วค่ะ แล้วก็ต้นมีความสมบูรณ์ แล้วก็เป็นทรงพุ่มได้เร็วมากกว่าวิธีอื่นนะคะ ใครที่สนใจอยากจะขยายพันธุ์ก็ลองวิธีนี้เอาไปลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ คลิปนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ